สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยเช้าเช้านี้กับยายไทยไทย พี่น้อง สบายดีกันทุกคนไหมคะ เช้าเช้านี้ยายมาสวัสดีพี่น้อง เพิ่งจะเจ็ดโมงเช้าเนาะ ก็มากินกาแฟกันพี่น้อง อยู่บ้านเหมือนเดิมพี่น้องอยู่บ้านเหมือนเดิม อยู่บ้านเหมือนเดิม อยู่ในบ้านพี่น้องยังเช้าอยู่ ณ ขนาดที่องศาก็เริ่มลบลบลบต่ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็อยู่ในบ้านมันก็โอเคพี่น้อง อยู่ในบ้านก็โอเคจ้ะ เราก็เดี๋ยวก็ไปทำอาหารเช้าว่าเราว่าจะกินอะไรกันนะพี่น้องเนาะ ว่าจะทำอะไรกินยายคิดว่ากินอาหารเช้า ต้มต้มพี่น้องต้มต้มพวกต้มต้มจืดพวกอะไรพวกนี้ช่วงหนาวหนาวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมีความสุขกันดีบ่พี่น้อง หนาวไหมประเทศไทย หนาวอยู่บ่ดูแลรักษาสุขภาพนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยไปพบกันว่าวันนี้ยายจะทำอะไรพี่น้องเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อาบน้ำเสร็จก็มาสวัสดีพี่น้องเช้าเช้ากับกาแฟ คอยติดตามนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันวันนี้พี่น้องในวันอาทิตย์ โอเคนะคะ พี่น้องเช้าเช้านี้ สวัสดีเด้อ ฝากกดตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยไทย ขอบคุณค่ะ